ว่านไฉจัดบิ๊กเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานกลางป่า อายกมลเนตรสุดซึ้งน้ำตาซึม เป็นคู่รักในวงการบันเทิงอีกคู่หนึ่งที่คนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ สำหรับคู่ของว่านไฉ อาคิระวงเซ็ง นักแต่งเพลงยูทูบเบอร์ชื่อดัง กับนางเอกสาวอายกมลเนตรเรืองศรี ที่เมื่อต้นปีเพิ่งจะประกาศว่ากำลังคบหากัน โดยฝ่ายชายนั้นเคยให้สัมภาษณ์ว่ารู้จักกันมานานกว่า สิบ ปี แต่เพิ่งจะมาปิ๊งกันได้ไม่นาน และประทับใจในตัวฝ่ายหญิงเพราะเป็นคนจิตใจดีมาก ล่าสุดว่านไฉได้จัดเซอร์ไพรส์คุกเข่าขออายแต่งงานท่ามกลางธรรมชาติในป่าเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ โดยว่านไฉได้โพสต์ลงใน ไอ จี พร้อมทางข้อความว่าอายคือคนที่ทำให้รู้สึกอยากตื่นมาเห็นความสดใสนั้นทุกเช้า ทำให้รู้สึกอยากดูแลใครสักคนหนึ่งให้ดีที่สุด ทำให้รู้สึกชีวิตมีความหมายมากกว่าที่ผ่านมา และทำให้รู้ว่าไม่อยากเดินทางคนเดียวอีกแล้ว แต่อยากให้อายเป็นคนข้างๆที่อยู่เดินทางไปด้วยกันตลอดไป แต่งงานกันนะ เส้นทางต้องการความหวานแต่งงานดีกว่า ทางด้านอายกมลเนตรก็ได้โพสต์ข้อความลงใน ไอ จี ด้วยเช่นเดียวกัน ในใจความว่า ตื่นเต้นพิมพ์อะไรไม่ถูกแง่ ตั้งสติก่อน โอเค แต่งครับ แต่งรูปด้วย แต่งงานด้วย แต่ไม่ให้โอกาสฉันแต่งตัวแต่งหน้าเลยจ้า และอีกโพสต์หนึ่งมีข้อความว่า ตะโกนบอกป่าว่าผู้ชายคนนี้คือว่านไฉ อาสาพาไปหลง ที่เขาจะเป็นอากงในวันที่หนูเป็นอาม่าค่ะ ขอร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ